เพราะเราเดินทางมาไกลมากๆเลย คุ้มค่ามากในการเดินทางครั้งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้จะให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เช้านี้อยู่ที่เชียงคานค่ะ จังหวัดเลย ที่เห็นอยู่นี่คือที่ภูทอกสูงมากๆนะคะ ที่เรามาหนาวเย็นแล้วก็โชคดีค่ะ ที่เราได้เจอทะเลหมอกสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนเราจะกอกนะคะ เรามาชมบรรยากาศของพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกค่ะ วันนี้โชคดีมากๆ เพราะหลายๆคนมา แล้วไม่เจอทะเลอากาศมาให้ทุกคนได้ชมกัน ก็ขึ้นมาสูงพอสมควรเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว สีขาวๆนี่ค่ะ เก็บบรรยากาศมาให้ชม ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชม เข้ามาทักทาย แล้วก็เข้ามาส่งกำลังใจหมอกค่ะ เราอยู่เหนือเมฆ นี่นะคะคำพูดที่ว่าอยู่เหนือเมฆมีจริงนะคะ ทุกคนสูงเหนือเมฆ อากาศมาให้ทุกคนได้ชมกัน ก็ขึ้นมาสูงพอสมควรเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว สีขาวๆสวัสดีทุกคนนะคะ เช้านี้อยู่ที่เชียงคานค่ะ จังหวัดเลย ที่เห็นอยู่นี่คือที่ภูทอกอากาศมาให้ทุกคนได้ชมกัน ก็ขึ้นมาสูงพอสมควรเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว สีขาวๆหมอกค่ะ เราอยู่เหนือเมฆ นี่นะคะคำพูดที่ว่าอยู่เหนือเมฆมีจริงนะคะ ทุกคนสูงเหนือเมฆอากาศมาให้ทุกคนได้ชมกัน ก็ขึ้นมาสูงพอสมควรเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว สีขาวๆที่เห็นอยู่ ไม่ใช่น้ำนะคะทุกคน เป็นทะเลหมอกนะคะ วันนี้เรามาเจอทะเลหมอกค่ะ เป็นบรรยากาศที่สวยมากๆทุกคน อยากให้ทุกคนได้ชมนะคะ เก็บภาพเก็บบรรยากาศหมอกนะคะ วันนี้เรามาเจอทะเลหมอกค่ะ เป็นบรรยากาศที่สวยมากๆทุกคน อยากให้ทุกคนได้ชมนะคะ เก็บภาพเก็บบรรยากาศ ให้บรรยากาศและภาพเล่าเรื่อง เล่าถึงความงาม จะไม่บรรยายแล้วนะคะ ให้ทุกคนได้ชมอย่างมีความสุข เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ เป็นมุมมอง 360 องศาเลยนะคะ ก็คือหมอกจะอยู่รอบตัวเราทั้งหมดเลยนะคะ สูงมากๆนะคะ ที่เรามาหนาวเย็นแล้วก็โชคดีค่ะ ที่เราได้เจอทะเลหมอกสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนเราจะ ที่เห็นอยู่ไม่ใช่น้ำนะคะทุกคนเป็นทะเลหมอกค่ะ เราอยู่เหนือเมฆ นี่นะคะคำพูดที่ว่าอยู่เหนือเมฆมีจริงนะคะทุกคนสูงเหนือเมฆหมอกค่ะ เราอยู่เหนือเมฆ นี่นะคะคำพูดที่ว่าอยู่เหนือเมฆมีจริงนะคะทุกคนสูงเหนือเมฆ ให้บรรยากาศและภาพเล่าเรื่องเล่าถึงความงาม จะไม่บรรยายแล้วนะคะ ให้ทุกคนได้ชมอย่างมีความสุขเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ เป็นมุมมอง 360 องศาเลยนะคะ ก็คือหมอกจะอยู่รอบตัวเราทั้งหมดเลยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เช้านี้อยู่ที่เชียงคานค่ะ จังหวัดเลย ที่เห็นอยู่นี่คือที่ภูทอกนี่ค่ะ เก็บบรรยากาศมาให้ชม ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชม เข้ามาทักทาย แล้วก็เข้ามาส่งกำลังใจนี่ค่ะ เก็บบรรยากาศมาให้ชม ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชม เข้ามาทักทาย แล้วก็เข้ามาส่งกำลังใจค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เช้านี้อยู่ที่เชียงคานค่ะ จังหวัดเลย ที่เห็นอยู่นี่คือที่ภูทอก เพราะเราเดินทางมาไกลมากๆเลย คุ้มค่ามากในการเดินทางครั้งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้จะให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบบรรยากาศที่เรานำมาฝากในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบบรรยากาศที่เรานำมาฝากในวันนี้นะคะ นี่ค่ะ เก็บบรรยากาศมาให้ชม ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชม เข้ามาทักทาย แล้วก็เข้ามาส่งกำลังใจ เพราะเราเดินทางมาไกลมากๆเลย คุ้มค่ามากในการเดินทางครั้งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้จะให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ เรามาชมบรรยากาศของพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกค่ะ วันนี้โชคดีมากๆ เพราะหลายๆคนมา แล้วไม่เจอทะเล ให้บรรยากาศและภาพเล่าเรื่อง เล่าถึงความงาม จะไม่บรรยายแล้วนะคะ ให้ทุกคนได้ชมอย่างมีความสุข หวังว่าทุกคนจะชอบบรรยากาศที่เรานำมาฝากในวันนี้นะคะ ให้บรรยากาศและภาพเล่าเรื่อง เล่าถึงความงาม จะไม่บรรยายแล้วนะคะ ให้ทุกคนได้ชมอย่างมีความสุข บรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ เป็นมุมมอง 360 องศาเลยนะคะ ก็คือหมอกจะอยู่รอบตัวเราทั้งหมดเลยนะคะ ที่เห็นอยู่ไม่ใช่น้ำนะคะทุกคนเป็นทะเล หวังว่าทุกคนจะชอบบรรยากาศที่เรานำมาฝากในวันนี้นะคะ นี่ค่ะ เก็บบรรยากาศมาให้ชม ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชม เข้ามาทักทาย แล้วก็เข้ามาส่งกำลังใจ หวังว่าทุกคนจะชอบบรรยากาศที่เรานำมาฝากในวันนี้นะคะ สูงมากๆนะคะ ที่เรามาหนาวเย็นแล้วก็โชคดีค่ะ ที่เราได้เจอทะเลหมอกสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนเราจะเก็บอากาศมาให้ทุกคนได้ชมกัน ก็ขึ้นมาสูงพอสมควรเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว สีขาวๆหมอกค่ะ เราอยู่เหนือเมฆ นี่นะคะคำพูดที่ว่าอยู่เหนือเมฆมีจริงนะคะ ทุกคนสูงเหนือเมฆค่ะ หมอกค่ะ เราอยู่เหนือเมฆ นี่นะคะคำพูดที่ว่าอยู่เหนือเมฆมีจริงนะคะ ทุกคนสูงเหนือเมฆ นะคะ เรามาชมบรรยากาศของพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกค่ะ วันนี้โชคดีมากๆ เพราะหลายๆคนมา แล้วไม่เจอทะเล ให้บรรยากาศและภาพเล่าเรื่องเล่าถึงความงาม จะไม่บรรยายแล้วนะคะ ให้ทุกคนได้ชมอย่างมีความสุข เพราะเราเดินทางมาไกลมากๆเลย คุ้มค่ามากในการเดินทางครั้งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้จะให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ เป็นมุมมอง 360 องศาเลยนะคะ ก็คือหมอกจะอยู่รอบตัวเราทั้งหมดเลยนะคะ หมอกค่ะ เราอยู่เหนือเมฆ นี่นะคะคำพูดที่ว่าอยู่เหนือเมฆมีจริงนะคะ ทุกคนสูงเหนือเมฆ หมอกค่ะ เราอยู่เหนือเมฆ นี่นะคะคำพูดที่ว่าอยู่เหนือเมฆมีจริงนะคะ ทุกคนสูงเหนือเมฆสูงมากๆนะคะ ที่เรามาหนาวเย็นแล้วก็โชคดีค่ะ ที่เราได้เจอทะเลหมอกสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนเราจะ สูงมากๆนะคะ ที่เรามาหนาวเย็นแล้วก็โชคดีค่ะ ที่เราได้เจอทะเลหมอกสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนเราจะกอกนะคะ เรามาชมบรรยากาศของพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกค่ะ วันนี้โชคดีมากๆ เพราะหลายๆคนมา แล้วไม่เจอทะเลสูงมากๆนะคะ ที่เรามาหนาวเย็นแล้วก็โชคดีค่ะ ที่เราได้เจอทะเลหมอกสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนเราจะ พอเราเดินทางมาไกลมากๆเลย คุ้มค่ามากในการเดินทางครั้งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้จะให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ เป็นมุมมอง 360 องศาเลยนะคะ ก็คือหมอกจะอยู่รอบตัวเราทั้งหมดเลยนะคะ ขาวที่เห็นอยู่ไม่ใช่น้ำนะคะ ทุกคนเป็นทะเล ให้บรรยากาศและภาพเล่าเรื่องเล่าถึงความงาม จะไม่บรรยายแล้วนะคะ ให้ทุกคนได้ชมอย่างมีความสุขนะคะ เรามาชมบรรยากาศ